สวัสดีค่ะ เอส ที เอ็ม Unbox คลิปนี้เราอยู่กับนี่เลยค่ะ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro X B two R ไมค์ไวเลสรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Saramonic นั่นเองค่ะ เขานะคะอัปเกรดมาให้สามารถบันทึกเสียงได้ในตัว จะมีความสามารถพิเศษยังไง หน้าตาเขาจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่สเปคกันก่อนเลยค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro X B two R ตัวนี้เนี่ย เขาถูกอัปเกรดมาจากรุ่นยอดนิยมอย่างเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro X B ทู นั่นเอง โดยเขานะคะจะเพิ่มตัวอักษรตัว R ที่ย่อมาจาก Record เข้ามาต่อท้ายชื่อรุ่นค่ะ นั่นก็หมายความว่ารุ่นนี้นะคะสามารถบันทึกเสียงได้ในตัวนั่นเองค่ะและเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro X B two R ตัวนี้นะคะ เขาก็มี memory ภายในความจุมาให้ถึง แปด กิกะไบต์ อยู่ที่ตัว TX ทั้งสองตัวเลยค่ะ มีความละเอียดของการบันทึกเสียงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิต สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ โดยสามารถบันทึกได้เป็นไฟล์ WAV นั่นเองค่ะ แล้วก็บันทึกเสียงได้นานสูงสุดถึง แปด ชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียว โดยเขานะคะจะแยกไฟล์เสียงเอาไว้ให้เองอัตโนมัติ ในแต่ละไฟล์ที่บันทึกเอาไว้จะมีความยาวไม่เกิน สามสิบ นาทีต่อ หนึ่ง ไฟล์ เวลาที่เราจะดึงไฟล์มาใช้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลย เราแค่เสียบสาย ยู เอส บี Type C เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา ก็จะขึ้นไฟล์มาให้เหมือนกับเราเสียบแฟลชไดรฟ์เลยค่ะ เรานะคะก็แค่ทำการ Copy แล้วก็เอามาใช้งานได้ทันทีค่ะรูปแบบการรับเสียงนะคะ ก็จะเป็นแบบ Omnidirectional ระยะรับส่งสัญญาณไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อย เมตร สามารถตั้งค่าโหมดโมโนแล้วก็สเตอริโอได้ ตัว อาร์ เอ็กซ์ มีแบตเตอรี่ในตัวมาให้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง แบบไม่เปิดโหมดบันทึกเสียงนะคะ แต่ถ้าเกิดเปิดโหมดบันทึกเสียงก็สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง แปด ชั่วโมงเลยค่ะในส่วนของตัวกล่องชาร์จตัวนี้นะคะ เขาก็มีแบตเตอรี่มาให้ในตัวเหมือนกัน อยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์โดยใช้เวลาชาร์จเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ส่วนสเปคภายนอกเขาก็จะเหมือนเหมือนกันกับรุ่นเดิมของเขาเลยค่ะ ภาพรวมหน้าตาของเขาจะคล้ายกันเลย แต่ว่าจะแตกต่างกันที่เจ้าตัว TX ของ Blink ห้าร้อย Pro X B two R เขาจะตัดฟังก์ชันหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงสถานะออกไป เพื่อไม่ให้เวลาที่เรานำไปติดกับเสื้อ มันจะไม่มีหน้าจอมาดึงดูดสายตาของเรานั่นเองค่ะ แต่เจ้าตัวนี้เขาก็จะเพิ่มสวิตช์เปิดปิดสำหรับการบันทึกเสียงเข้ามาให้ด้วยค่ะ เพื่อเวลาที่เราอยากใช้งานโหมดเปิดบันทึกเสียง ก็สามารถเปิดได้ง่ายๆตรงนี้เลย ส่วนปุ่มใช้งานอื่นๆ ก็จะเหมือนกับรุ่นเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มปรับเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง ปุ่ม power หรือปุ่ม mute เชื่อมต่อการใช้งานด้วยพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร รองรับทั้ง ที อาร์ เอส และ ที อาร์ อาร์ เอส ใช้งานกับโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ และกล้อง พอฟังมาจนถึงตอนนี้บอกเลยว่ามีใครหลายๆคนนะคะ อยากจะจับอยากจะจ้องเป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่เดี๋ยวอิมจะทำการทดสอบเสียงของเขาแล้วก็คุณภาพของเขา ว่าจะเป็นอีกหนึ่งไมค์ที่ควรตามไหม ไปทดสอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวอิมจะจำลองสถานการณ์ขึ้นมา สอง สถานการณ์ค่ะ ก็คือสถานการณ์ที่มีสิ่งกีดขวางทำให้สัญญาณไม่เสถียรนะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่มีสัญญาณรบกวนค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์แรกกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ อิมก็อยู่ห่างจากตัวรับสัญญาณประมาณ ห้า เมตร แล้วอิมก็จะเดินออกไปเรื่อยๆนะคะ และอิมจะจำลองสถานการณ์ให้มีคนเดินผ่านตัวรับส่งสัญญาณค่ะ แล้วมาดูกันบ้างค่ะว่าสัญญาณที่ได้เนี่ยเขาจะขาดหายไหม และเสียงที่ได้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ อิมก็ทำการเดินออกมาจากตัวรับสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีคนเดินผ่านตัวรับสัญญาณด้วย ซึ่งก็จะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าเสียงที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะกระตุกเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าอิมทำการเปิดโหมดบันทึกเสียงที่เจ้าตัว ห้าร้อย Pro X บี ทู อาร์ เอาไว้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าสัญญาณขาดหาย ทุกคนก็จะยังมีไฟล์จากเจ้าตัว ห้าร้อย Pro X บี ทู อาร์ ตัวนี้อยู่นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ อิมก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงประมาณ สามสิบ เมตรแล้วค่ะ แล้วก็สังเกตได้เลยนะคะว่าสัญญาณที่ได้เนี่ยขาดหายไปแล้วนั่นเองค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าอิมทำการกด Record เอาไว้ที่เจ้าตัว ห้าร้อย Pro X บี ทู อาร์ ตัวนี้แล้ว ซึ่งทุกคนนะคะก็สามารถนำไฟล์เนี่ยไปใช้ต่อที่หลังได้เลย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าถ้าสัญญาณขาดหายไปแล้วจะเป็นยังไง มันดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่สถานการณ์ที่สองกันบ้างค่ะ ก็คือสถานการณ์ที่มีสัญญาณรบกวนค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ สถานการณ์นี้นะคะ ก็จะเจอได้ง่ายทั้งกับในห้างหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆ และตอนนี้นะคะ อิมก็อยู่กันที่ห้างใจกลางเมืองใหญ่เลย ทำให้มีสัญญาณรบกวนค่อนข้างมากค่ะ สัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยก็จะเป็นปัญหามากๆนะคะ ทำให้รบกวนต่อการรับส่งสัญญาณนั่นเอง แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าอิมทำการกดบันทึกเสียงเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะ ทำให้เราเนี่ยยังมีไฟล์เสียงอยู่ครบ หายห่วงแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เรารู้สเปคและก็ความสามารถพิเศษของเขาไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันบ้างค่ะว่าเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro X บี ทู อาร์ ตัวนี้เนี่ยในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง ในกล่องนะคะเขาก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ Blink ห้าร้อย Pro X บี ทู Box Charging Case นั่นเองค่ะ พอเปิดออกมานะคะ ก็จะมีเจ้าตัว อาร์ เอ็กซ์ มาให้หนึ่งตัว ตัว TX มาให้สองตัวค่ะ ถัดมานะคะ เขาก็จะมีกระเป๋ามาให้เป็นสีดำแบบนี้เลย พร้อมกับสลักชื่อ Saramonic แบบนี้ค่ะ ด้านในกระเป๋าสีดำนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้ ก็คือ ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส หนึ่ง เส้นค่ะ แล้วก็จะมี ที อาร์ เอส to ที อาร์ อาร์ เอส หนึ่ง เส้นค่ะ มีสายชาร์จ Type C มาให้หนึ่งเส้น มี windshield มาให้ สอง อันค่ะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ lavalier ไมโครโฟน แล้วก็โฟม windscreen พร้อมกับไมค์คลิปมาให้ทั้ง สอง อันเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ Saramonic มาให้ สอง ชิ้นค่ะ มี warranty มาให้ หนึ่ง ใบ แล้วสุดท้ายนะคะก็จะเป็นคู่มือ หนึ่ง เล่มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับไมค์ไร้สายอย่างเจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย Pro X B two R ตัวนี้ ที่เขาพัฒนามาใหม่ทั้งในเรื่องของการบันทึกเสียงสุดเจ๋ง ที่จะมาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆ ใครที่กำลังทำงานแล้วต้องใช้ฟังก์ชันการบันทึกเสียงเนี่ย อิมว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ และถ้าใครสนใจสามารถไปลองจับลองเล่นกันได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆจะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ